สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บรรจงโพสต์ปมนักข่าวสาว กลายเป็นประเด็นที่ทำเอาสังคมต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์นักข่าวสาวรวมถึงหมอปลาและน้ำฟ้าภรรยาหลังจากที่หมอปลาได้ออกมายอมรับว่าได้ส่งทนายนักข่าวเข้าไปหาหลวงปู่แสงญาณวโรโดยอ้างว่าเพื่อเก็บหลักฐานหลังจากที่มีคนร้องเรียนถึงพฤติกรรมของหลวงปู่แสงแต่ไม่มีคลิปไม่มีหลักฐานจนทำให้ทางต้นสังกัดของนักข่าวสาวออกมาประกาศไล่ออกล่าสุดทางเพจหมายจับกับบรรจงนายบรรจงชีวมงคลกานต์ผู้สื่อข่าวทางช่อง เวิร์คพอยท์ ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าคุณวาสนาร่วมกับเพื่อนสื่อมวลชนช่องอื่นๆรวมห้าช่องได้ติดตามหมอปลาและภรรยาหมอปลาไปทำข่าวตรวจสอบหลวงปู่แสงเกจิชื่อดังในจังหวัดยโสธรด้วยความที่มีเพียงข้อมูลจากผู้ร้องเรียนซึ่งทางผู้สื่อข่าวและหมอปลาก็เห็นร่วมกันว่าหากจะพิสูจน์ข้อมูลว่าเป็นจริงหรือไม่ต้องส่งทีมเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่หมอปลาเข้าไปตรวจสอบรอบแรกแต่ปรากฏว่าการเข้าไปตรวจสอบรอบแรกนั้นไม่สามารถเก็บภาพได้เนื่องจากผู้ที่เข้าไปนั้นไม่มีประสบการณ์ในการทำสื่อและการถ่ายภาพจึงไม่สามารถถ่ายภาพเหตุการณ์ได้ทางหมอปลาและผู้สื่อข่าวจึงได้หารือกันอีกครั้งโดยทีมข่าวห้าช่องได้มีการรับรู้ร่วมกันในแผนนี้มีทีมข่าวสองช่องรวมทั้งหมอปลาเห็นว่าคุณวาสนาเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มผู้สื่อข่าวจึงขอให้เข้าไปเป็นเพื่อนของทีมทนายความหญิงเพื่อทำการพิสูจน์ว่าข้อมูลที่แหล่งข่าวให้มานั้นเป็นความจริงหรือไม่กรณีหลวงปู่จับกอดสีกาขณะนั้นคุณวาสนาพยายามบ่ายเบี่ยงแต่ด้วยแรงกดดันจึงจำยอมเข้าไปกับกลุ่มทนายความโดยที่ผู้สื่อข่าวทุกคนรวมทั้งหมอปลาไม่ทราบก่อนเลยว่าหลวงปู่แสงอาพาธโรคอัลไซเมอร์ทั้งนี้ก่อนที่จะเริ่มทำการพิสูจน์ข้อเท็จจริงคุณวาสนาตัดสินใจโดยไม่ได้รายงานให้ต้นสังกัดและผู้บังคับบัญชาทราบรวมถึงภายหลังจากการนำเสนอข่าวไปแล้วก็ไม่ได้แจ้งให้ทราบถึงที่มาของคลิปหลักฐานดังกล่าวกระทั่งมีข้อสงสัยปรากฏในโซเชียลจึงยอมรับในภายหลังท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ